ว่าว่าที่ผู้คิดนะครับผมมาแล้วนะครับ ฟ้ามันโคตรแบบรู้สึกว่าตัวใหญ่มากเลย เอาไปไหนนี่
ไปไหนไปก็จะมาดูไงทำไม พึ่งอะไรตัวใหญ่เพิ่งรู้ว่ารักเธอเปล่า
เออ
ไหน ด้วยฮะ
เพิ่งรู้ว่ารักเธอนะฮะ
เข้าไป ที่กำแพงอะไปงอกด้วย
<laughs> มันที่มันได้ยินเหรอวะ
ฟ้าพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยดิอนาคอนดา <laughs>
อ๋อ นี่เราเนี่ย
ไหน
ถ้าเรามาขุดฟางไอ้พวกนี้ไว้ฟางน่าจะเหลือให้เราอยู่
เนี่ยอันนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ ระวังตรงนี้
ตรงไหน
ตอนนั้นเราเผากี่ฟางอะ
เมื่อกี้ตองลงไปรอบหนึ่งแล้ว
ตรงไหนวะน่ะ
มันอยู่ในมะฮูอ่ะ
เอ้า ไอ้อย่างวะ
ก้อนนะ
เห็นมุมกำแพงไหมที่บินเข้าบินออกอ่ะ
ผมว่าเป็นต่อ
อ๋อ
ที่เขาว่าเป็นเป็นต่อแน่ๆเลยผมว่าไม่ใช่ผึ้งนะ
ไม่เป็นพึ่ง เขาเป็นในหู้ปุ่นเป็นในพงปูนปุ่นเนี่ยได้เอาอะ
นั่นมันเป็นปูนนะทำไม่ได้ดีเนี่ยเพราะเอาอะไรอยู่
นะฮะ
เรียกร้องเจ้าของอ่ะ
<laughs> มันได้
ผมไม่กลัวครับดีกว่าตกหลุมรัก
มุกเสี่ยวอะ
มุกแบบไม่ฮา
ลองยังไงยังไง
ลองง่ายๆ ออกเลย
มีตีในตีเดียวอ่ะ มันมีในกำแพงกว่านั้นนั่นน่ะ ก็ได้
เข้าไปในกำแพงเลย บอกว่ามีห้องเหรอลองเข้าไปดูของบุญไหม
นี่นะครับ
มีห้องตรงไหนโอ้มีของ
คนคิด
มัน
มีแค่
นะครับผม
ใจแบบ
กำแพงอ่ะ
เออมันใจแบบ
<laughs>
ก็มีหูในกำแพง หรืออาจจะเป็น
ดูเลยหัวหน้าตางอกไปห้องนะเขาไปตัวเดียวว่าตรง
บ้านนี้มาดูด้วยว่า <laughs> เล็ก ฮัลโหล
โอ้
นี่นะครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมไปทักทายไอ้น้องชายนะฮะ
แล้วมันกระโดดโอ้โห เอ้ยเหมือนกับเหมือนกับเขาไปเกี่ยวกับใครเนี่ยเขาแบบที่มันกระโดดออกมาออกมาตีหัว มันลงมันลงโหเลย
อ๋อ
ผมก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้นะดูหน้ามันนะผม เหมือนมันอยากกินส้นตีนนะครับ